อย่างนี้ได้
ช่วยลูกด้วยเพคะเด็จพ่อ
ถ้ามัสวินทำแบบนี้อย่าพ่อไปจัดการให้
ไปจัดการมัสวิน
ไปเพคะเสด็จแม่
อ้าวเฮ้ กองกำลังของมัคควานต้องมาดักหน้าของภานุวัฒน์
พานุวัฒน์เจ้าจะไปไหน
องค์กษัตริย์มัคควาน
มัสวิน
ท่านคงเป็นพ่อตาของมัสวิน
ถูกต้อง
งั้นเรื่องนี้ข้าใช้มัสวินเป็นผู้จัดการเอง
มัสวินเจ้าเอ๋ย
ระวังตัวให้
อนาคตเจ้าคือลูกเขยข้าแต่เจ้าทำกับยี่หวาเยี่ยงนี้เจ้าทำไม่ถูกแม้แต่นิดเดียว
ท่านพ่อ ท่านพ่อน่าจะรู้ตั้งแต่แรก ว่าฉันมัสวินไม่ได้รักยี่หวามีแต่ทางท่านพ่อที่ยัดเยียดยี่หวาเข้าสู่ชีวิตของฉันถอยทางฉันไปฉันไปช่วยคนรักของฉัน
ไม่มีทาง วันนี้ฉันจะเอาตัวเจ้ามัสวินแต่งงานกับยี่หวา
มีโอกาสเจ้าหนีไปเลย
เองตายแน่พานุวัฒน์
ภานุวัฒน์และมัสวินเขาจะไปช่วยอินทิราทันหรือไม่ เพราะคืนนี้ใกล้จะถึงวันจันทรคาตแล้ว
ท่านผู้ชมที่เคารพรัก คืนวันแห่งจันทรคาตก็ได้มาถึง อินทิรา รออยู่ณหน้าถ้ำ มองซ้ายมองขวา ไร้วี่แววของมัสวิน และภานุวัฒน์ ดวงตาเธอมองอย่างคนมีหวัง แต่สุดท้าย เธอก็สิ้นหวัง ชีวิตของคน คนคนหนึ่ง ที่ทำให้ทุกคนยิ้มได้มากที่สุด มักจะเป็นคนที่เสียใจ แล้วร้องไห้มากที่สุดเช่นกัน อินทิรา
เจ้าค่ะ
เจ้าได้ยินข้าหรือไม่
ได้ยินเจ้าค่ะ
ข้าได้ลั่นวาจาไว้แล้วว่า ถ้าข้าให้เวลา เจ้าต้องทำให้สำเร็จ แต่นี่ เจ้ากลับทำไม่ได้ เจ้าก็ต้องรับผลกรรม ใช่หรือไม่ใช่
ใช่เจ้าค่ะ
จันทรคาตกืนดวงเต็มดวง หมดเวลาของเจ้าแล้ว จำไว้เถิด มองสิ่งรอบตัวเจ้าให้ทั่ว และจดจำเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่เบื้องหน้า จะเป็นภาพสุดท้าย ในตาเจ้า ข้าจะสาปเจ้า ให้นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป จงกลายเป็นหินศิลา อยู่กับข้า ไปชั่วกาลปวสาน
ท่านผู้ชมครับบัดเดี๋ยวนี้อาบน้ำตานองหน้าสาวเจ้าดำดง เขาคงกลับคืนสู่ร่างเดิมไม่ได้แล้ว
คนที่ทำให้ทุกคนยิ้มได้มากที่สุด มักจะเป็นคนที่เสียใจเป็นที่สุดเช่นกันท่านผู้ชมครับ อนิจจาน่าสงสารชีวิตของผู้หญิงที่ชื่อว่าดำดง
รักมี กรรม ทำสะดุด เมื่อมาถึง จุด วิกฤต เหมือนเวรกรรม ตามติด ทำให้ ชีวิต ไร้ค่า เมื่อก่อนเรือนร่างสดสวย ก็เพราะไปด้วย ยศศักดิ์ เดี๋ยวนี้เป็นอัปลักษณ์ ไม่มีใครอยาก พบหน้า โอ้ย
อินทิรา
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ใครก็ช่วยเจ้าไม่ได้
ทั้งสองตา สองหู เจ็บปวดทุกโรคขุมขน เริ่มจะกลับกลาย ไม่ใช่ คน เจ็บปวดเสียจน เจียนมา เส้นผมเริ่มเกลียว ขมวดโอ๊ย มันมี เส้นกลวด ทดแทนร่างกายก็แกล้ง แข็งเป็นแกน ทั้งส งแขนสองขา โอ้ย ช่วยด้วย เหมือนเดินทางผิด ชีวิตพัง ร่างก็แข็งดัง ศิลา
ท่านผู้ชมครับบัดเดี๋ยวนี้
โอ้ย ช่วยด้วย
ร่างกายของอินทิรา หมดเวลาของเธอแล้ว เธอได้กลายเป็นหิน ศิลาไปแล้วครับท่านผู้ชม
อินทิราพี่มาแล้วอินทิรา
อินทิรา
ภานุวัฒน์และมัส
ไม่นะ
อินทิรา
วินมาช่วยไม่ทันแล้ว
อินทิรา
ข้ามาไม่ทันนะนี่
อาบน้ำตานองหน้ามัสวินและ
อินทิรา
ภานุวัฒน์
อินทิรา
กุหลาบดำเขาก็ไปนำมาแล้ว ชายที่เป็นรักแท้เขาก็ไปนำมาแล้ว แล้วไหนล่ะ ที่บอกข้ามันจะสำเร็จ ไหน หลอกลวงข้าทำไม
เสด็จพี่ ประทายเย็นๆก่อนเพคะ เสด็จพี่ทำดีที่สุดแล้ว
ต่อให้เราทำดีที่สุด เพียงเสี้ยววินาทีก็มีค่า แต่ถ้าเรามาช้า คุณค่าของเสี้ยววินาทีก็ไม่มี พี่ขอโทษนะอินทิรา ที่พี่ช่วยเจ้าไม่ได้ แต่คนที่ทำให้เจ้าเป็นเช่นนี้มันก็ต้องตายตามเจ้าไป ไอ้มัคควาน มึงทำให้กูมาไม่ทัน กูจะกลับไปฆ่ามึง เจ้าไปกับพี่ ทิ้งไอ้ดอกกุหลาบดำไว้ที่นี่เพราะมันหมดความหมาย ไปกับพี่ พี่จะไปฆ่ามัน
ไม่กุหลาบดำ
อินทิรา ข้าไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง ว่าเรื่องราวทั้งหมด มันจะเกิดขึ้นกับเราทั้งสองคน อินทิรา ฉันขอโทษ ที่วันนี้ฉันมาช่วยเธอไม่ทัน ทำไมเรื่องราวบ้าๆแบบนี้ มันถึงเกิดขึ้นกับเราทั้งสองคนด้วยอินทิรา เจ้าจะรู้ไหม ว่าข้านั้นเจ็บปวดแค่ไหนอินทิรา แต่ข้าจะไม่สิ้นด้วยความหวัง กุหลาบดำช่อนี้ มันต้องเป็นของเธออินทิรา วิงวอนต่อฟ้า ขอเทวดาองค์ใดก็ได้ จงช่วยเห็นใจความรักของเราทั้งสองคนทีเถอะ ฉันต้องทำให้เธอกลับมาให้ได้อินทิรา ฉันต้องช่วยเธอ
ท่านผู้ชมครับความรักของมัสวินที่มีให้กับอินทิราเกิดปาฏิหาริย์ครับพี่น้อง บัดเดี๋ยวนี้ ร่างของเธอที่เป็นหินศิลา กลับคืนมาดังเดิม
หายแล้ว
อินทิรา
หายแล้ว
อินทิราเจ้ากลับมาหาข้าแล้ว อินทิรา ไม่ใช่ฝันไปใช่ไหม
หายแล้ว ทุกคนเราหายแล้ว เรากลับมาแล้ว แล้วไม่ตุย จะไปแต่งตัวสวยก่อนนะ
เอ้ยไม่ต้องแล้วมานี่เลย ดำดง
จะมาเยี่ยมเยี่ยมเลย
จะไปไหน
ไปแต่งตัว
ดำดงเนี่ย ก็รักแบบดำดงนี่แหละสัญญาเลย ชาตินี้จะไม่ยอมให้ใคร มารังแกเจ้าอีก
<laughs> เอ้ย หอมทำไมเนี่ย
ไม่มีรักใดที่จะสมบูรณ์แบบ เข้ากับความรักทั้งสองหัวใจเขาตรงกัน
ไม่ต้องกลัวนะ ชาว วัดราชสโมสร จงมา รับพร รำพัน ถึงเราต้อง จากกัน คิดถึง เรานั้น สักคน ก่อนที่จะจาก ฝากหัวใจ จะกลับมารับใช้ เมืองชน
หมดเวลาทำการแสดงครับจบแบบบริบูรณ์ เฮ้ยเชื่ออ่ะ
เฮ้ยเชอะ อะไรวะ
หมดเวลาเข็มนาฬิกากำหนด
bye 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 bye
จำใจงดเสียงเพลงลิเกเสียที
bye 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 bye
หมดเวลา
ลาแล้วจ้า
จำต้องลาน้องพี่
bye bye bye
ให้โชคดีไว้มีโอกาสพบกัน
ลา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  ลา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  ลาลาลา ลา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 
ลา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 รุ่งฟ้าขอลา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 กฤษดาขอลา
ขอได้รับขอบคุณนะครับจากทางวัดราษฎร์สโมสรนะครับจังหวัดชลบุรีโอกาสหน้าฟ้าใหม่นะครับอย่าลืมมาชมเชียร์ลิเกบ้านบารมีนะครับนอนหลับฝันดีคืนนี้มีเงินใช้มีตังค์ตลอดไปครับ